คนดู
เธอบอกอยากฟังเพลงไลฟ์โอเคเพลงนี้ฉันจัดไปให้เธอจะรู้อะไรไหมเธอ yeah หัวใจที่เคยแข็งมันละลายเมื่อได้เจอ Oh no baby ฉันก็มีงานอยากให้เธอได้เข้าใจอารมณ์ไม่ดีเธอเป็นอะไรก็บอกให้ฉันได้เข้าใจ
นะไอ้เหี้ยแต่แบ็คด่าอีกแล้ว ได้ครับต้องเล่นบทละคร
แปด
ต้องเล่นบทละครด้วย พี่บังอยู่
ช่างกระเป๋า249ครับ
ต้องเล่นบทละคร
เฮ้ยมาไวจังพี่เลิฟ นี่คุยกับใครนี่โทรศัพท์ถือคุยกับใครนี่
ไม่ได้ถือมันบั๊กมันพี่ไม่ได้คุยเนี่ย
แซมร้านเดิมนะมึงอ่ะ
ได้พี่ได้ครับ แล้วพี่ไปไหว้ใครอ่ะ
นะพี่ขอเขามาเขาดิ
แล้วทำไมถึงไปไหว้ผู้หญิงอย่างนั้นล่ะพี่ก็รู้ว่าพี่บังเขานี่อยู่แล้ว
พี่ก็พลาดจริงๆก็ตอนแรกเขาบอก จะส่งให้น้าเหนียวดูแต่เขาโพสต์ลงทวิตไงพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันเป็นมันก็เป็นความผิดของพี่เอง
มันเหมือนเหยียบอ่ะมันเหมือนเหยียบหน้าอะไรเงี้ย เฮ้ยเข้าใจปะ พี่ก็รู้อยู่ว่าคนอย่างพวกเรา
พี่รู้พี่กรีดขาตัวเองไปแล้ว2 แผล
กรีดอะไรใช่ปะ
แต่ถ้าไม่พอแซมจะกรีดเพิ่มก็ได้
ผมไม่ทำพี่เพิ่มหรอกแต่ผมอยากให้พี่จำ
มึงไหว้ใครวะมึงไปเรียกคนที่มึงไหว้มาดิกูเล่นแม่งเอง
ดูดิอ่ะ เห็นปะ ลุงพี่ยังนี่พี่เลย ลุงพี่ยังไม่ชอบให้พี่ไปไหว้ใครเลย
ขอโทษครับลุง มันเป็นความอ่อนแอที่ก่อขึ้นในหัวใจของผมเองครับ
ถ้าไม่ใช่เหมยอ่ะมึงห้ามคุกเข่าไอ้สัตว์
เห็นปะ
ไม่ใช่แม่มึงอ่ะ
โอเคครับ
เห็นปะ
แล้วถ้าเขา
สมเพศ
เห็นปะ
มึงทำตัวสมเพศขนาดนี้ไว้โจ
เจ็บ
มึง twerk ดิ
มึงคุยกับใครโยมถือข้าวทำไม
ไม่ได้ถือพี่โทรศัพท์มันบั๊ก เนี่ยผมทำได้หมดเลยพี่มันบั๊กจริงๆเนี่ย
แล้วมึงไปไหว้ใครอ่ะในทวิต
ไงเห็นปะพี่หลงยังเห็นเลย
สูตรแกงด้วยนะ
ขอโทษครับขอโทษครับพี่
มึงใส่ชุดด้วยนะชุดนี้เลยใช่ไหม
ครับพี่
ตัวนี้เลย
ผมไปไหว้นะ
แล้วผู้หญิงคือใครแล้วผู้หญิงคือใคร
น้าครับพี่น้า
น้า
ใช่ครับผมไปเผลอพูดไม่ดีกับเขาเขาเลยบอกให้ผมขอขมาครับ
พูดว่าอะไร
พูดว่าเผื่อผมเผลอไปด่าน้าคนหนึ่งที่เป็นน้าเหมือนกันว่าไอ้เหี้ยเขาเลยบอกว่าปากไม่ดีขอโทษเดี๋ยวนี้
ติดตัวเลยครับ
อยากไปนั่งรถด้วยนะมึงขับนะถึงมา
เอาไม่ตีแล้วไอ้โจมึงไปนอนกลางถนนดิ ไอ้ตามเฟอร์รี่
เรื่องแบบให้โดนทุกวันนี้ไม่รู้จะพูดยังไงกับมึงวะ
ได้ ไอ้เหี้ย ท่าไหนไม่เจ็บวะ แซมเฟอร์รารี่ด้วย
ไม่จำไอ้นี่ไม่จำ
เก็บคองอเข้า โอ้โหมันไกล คุณดูเยอะผมปะข้ามหัวผมไปเยอะผมปะ
ไอ้นุ่มมันก็มีแต่มันไม่แค่มันไม่มีแบบใครถ่ายรูป
คนดู โอ้ โห โอ้
ฟิลเลย
ใจจะวาย โอ้
พี่โจผมไม่ได้อยากทำนะพี่แต่พี่แบบพี่ผิดพลาดจริงรอบนี้พี่ทรงอ่อนแอเขาเห็น
ไอ้จงไม่อยู่ใช่ไหมเดี๋ยวไปกับพี่ก็ได้นะ
ผมงัดร้านนะพี่
เออไปด้วยได้ไหมล่ะมันรังเกียจเหรอ
เมื่อกี้ไม่
พี่ได้
พี่หลง พี่รับเหรียญทองเหรียญเท่าไหร่อ่ะพี่
รถเฮียอะไรไม่รู้
เหรียญทองพี่ไม่ได้รับเลยแต่เห็น
คนเดียวหรือเปล่า
เหรียญ600
มังไม่ชอบไปกูไอ้มังอ่ะให้มังมาดู
โดนรถชนประมาณ10 กว่ารอบเนี่ย
เหรียญ copper พี่รับเหรียญเท่าไหร่
ทั้งวันแล้วเนี่ยเมื่อกี้ซ่อมเสร็จก็ชน
ถึง
ซ่อมเสร็จก็ชนหลายรอบแล้วไอ้เหี้ยแล้วขับรถเฮียอะไรไม่รู้
ขอคิดกันเผื่อขาย
ไอ้ก๊อตอยู่ไว้ก๊อตอ่ะ เมื่อ
ไม่ถ้ามึงขายในแก๊งอ่ะสุดท้ายแล้วก็อยู่ในแก๊งเว้ยถ้ามึงจะใช้เมื่อไหร่มึงก็มาซื้อคืนได้
แต่ว่าตอนนี้เหรียญผมได้ผมว่าจะขายเหรียญทองไงเหรียญ copper ผมว่าจะเก็บไว้ไงพี่ผมไม่รู้ผมเดี๋ยวผมขอไปดูก่อนว่ามีเยอะไหม
เหรียญแพ้ต้องมีเยอะไงมึงไม่เก็บไว้ทำอ่ะ
มี40กว่าพี่
40กว่า40ก็ได้เท่าไหร่กี่ใบวะ
ประมาณ7ใบ
8ใบปะ
7-8ใบ
8ใบ8ใบมึงมีอะไรบ้างอะเวลามึงเล่นอะถือ
8 ถึง 5 เอ้ย8 ถึง 9
ตอนนี้มี ถ้าเป็นปกติก็ถือแต่มีดพี่ แต่ผมว่าจะทำของไม้กับ ของมีดแล้วก็ปืน ตอนได้ปืนอะพี่ว่าจะทำ แต่ผมว่าจะรับเพิ่มอยู่ ตอนนี้ผมรับเหรียญเงินอยู่
อะแคปเป็นยัง
จบได้แล้วมั้ง
โทษ
เอา
ไป ครับกัน
ไปเถอะไอ้น่ากลัว
พี่จะชงมากูไหม
จงมันมือจง
ยิงมันลงดิ พี่เปตียิงมันลงหน่อยมันมือพี่เปตี ไอ้จงอ่ะ ไอ้เหี้ยควายเหี้ยโง่
ชอ
เปิดประตูสิ
แซมมึงขึ้นไปเปิดประตูดิ
เอ้ายิงไม่ได้
หามุมพี่หามุม
มันลื่นนะเว้ยยิงแค่แต่ขายิงแขนไม่ได้
แซมว่าโดนปะดอกเดียว
โจ มันไปช่วย
อุ๊ย แม่งลุกไปเหมือนมีชีวิตอยู่ ไปไปไปจบครับ เมื่อกี้เต็มเลยนะใส่มาเต็มเลยนะเฟอร์รารี่
ไม่ได้ตั้งใจพี่ก็รู้ผมจะทำพี่ทำไมถูกปะล่ะ
ใช่แล้วทุกคนต้องใช่แล้วทุกคนต้องการเงินแต่ครอบครัวและที่บ้านต้องการมึง ครับชันพี่พรกูเลื่อนเฟซเจอพอดี
รู้จักหน่อยเหรอ แนะนำให้รู้จักหน่อยเหรอ
ลูกก็นี่เรียกเขาว่าอะไรเรียกชื่อหรือว่าเรียกเธออ่ะ
นี่ต้องน่าจะต้องเรียกเธอพี่เพราะจำไม่ได้
อ๋อเรียกหนูเขาว่าแล้ว
เรียกหนูเรียกหนู
เดิม
ใช่หมอกับตัน
ลืมเบอร์ดิ
ใช่ครับ
ลืมชื่ออ่ะช็อตลืมชื่ออ่ะ
เออพูดถึงหมอไอ้ก๊อตเดี๋ยวกูเล่นคุยกับมึงหน่อย
เอา แล้วทับลาย
เช็คกันเองแล้วตอนนี้
ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
แล้ว
เอาเลยเหรอนุก
มันมีปัญหาไงเพื่อน เตือนไว้ก่อนนี่เตือนไว้ก่อน
อุ้ย
ว่าจะทำอีกหรือ
เชีย
เดี๋ยวคุยอะไรกันเขียว
เอาจัด
คุยอะไรเรื่องนี้คุย
ได้
เอ้ย ก๊อตซื้อกระชาเพิ่มยังอ่ะ
เนี่ยเดี๋ยวซื้อวันนี้แหละพี่
มึงอยากจะล้มกูรออยู่ที่เลียวแหละตลกไรพวกมันโนที่แม่งมากรีดเบาเล่นและหัดพระเจ้ากูก้อนแห่ในเวกูฉีดเข้าเส้นและแชมป์26สมัยและใครมึงจับ